งาน Scan สาม ดี Reverse Engineering ชิ้นส่วนแม่พิมพ์ยางรถยนต์ กับการลอกเอา Shape รูปร่างเพื่อนำไปใช้ในการผลิต ลูกค้าบริษัท อินทรา แมชชินเนอรี่ จำกัด ต้องการผลิตชิ้นส่วนแม่พิมพ์ยางรถยนต์ เพิ่มเพื่อขยายกำลังการผลิต ที่ต้องการความแม่นยำและความละเอียดสูง หรือซ่อมบำรุงชิ้นส่วนที่เสียหายจากอายุการใช้งานในการออกแบบชิ้นส่วนของแม่พิมพ์ที่มี Shape รูปร่างซับซ้อน และมีความละเอียดแม่นยำสูง อาทิ Dimension และ Alignment นั้นทำได้ยาก จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้วิศวกรด้าน Design ที่มีประสบการณ์สูง ส่วนใหญ่งานต้นแบบจะไม่มี Drawing กำหนด และบริเวณจุดจะต้องบังคับตำแหน่งและองศาของหน้ายางที่มีผลยึดเกาะถนน และเคลื่อนที่ของรถยนต์ในทุกสภาวะ งานออกแบบมีลักษณะซอกหลืบ Undercut ที่ซับซ้อนยากที่จะหาเครื่องมือวัดธรรมดามาวัด เพื่อ Design ได้ ซึ่งบางครั้งอาจ Design และผลิตที่ผิดพลาดทำให้ส่งผลเสียตามมาได้ Solution ใช้เครื่อง สาม ดี Scanner รุ่น Smart Scan ห้าสิบ ไมครอน ที่มีใช้เทคโนโลยี Blue Light ความละเอียดในการสแกนระดับ ห้าสิบ ไมครอน สแกน สาม ดี ลอกเอา Shape รูปร่างของชิ้นงานประกอบไปด้วย Shape และตำแหน่งจุดประกอบของแม่พิมพ์ แล้ว Reverse Engineering ในการสร้าง Surface หลังจากได้ แคด ไฟล์ สาม ดี แล้วนำไปกำหนดตำแหน่ง
ที่ QuickDesign ของเรา ทางทีมงานของเราสแกนและทำวิศวกรรมย้อนกลับ หลายพันชิ้นงานในทุกๆปี จึงทำให้เรากลายเป็นบริษัทรับสแกนสามมิติ ที่โดดเด่นในประเทศไทย เราสแกนและทำวิศวกรรมย้อนกลับ สิ่งเล็กๆ เช่น ชิ้นส่วนนาฬิกา หรือชิ้นใหญ่ๆ เช่น รถไฟ และเครื่องบิน เราสแกนหินและต้นไม้เพื่องานศิลป์ งานสแกนของเราทุกๆวันจะแตกต่างกันออกไป ลูกค้าบางคนต้องการเพียงแค่ไฟล์สแกน บางคนต้องการข้อมูล หรือแบบทางวิศวกรรม ทางเรายังรับตรวจสอบชิ้นงานแบบเต็มรูปแบบอีกด้วย เรามีทางออกให้สำหรับทุกคน เราสามารถช่วยคุณในด้านวิศวกรรม แคด การสแกน เราให้ราคาพิเศษแก่ทุกคนสำหรับส่วนของปกติแล้ว ในการวาดแบบจำลอง สาม ดี ขึ้นใหม่ทั้งหมด ใช้เวลานาน ซึ่งถ้าเรามีต้นแบบอยู่แล้ว เพียงแต่ต้องการปรับปรุงหรือผลิตซ้ำ เพียงใช้เครื่อง ทรี ดี Scanner เก็บข้อมูล สามารถประหยัดเวลาไปมากกว่าครึ่ง ไม่ต้องเรียนรู้การเขียน แคด เลยด้วยซ้ำ นอกจากนี้ ทาง QuickDesign ของเราให้บริการสแกนงานด้วยเครื่องสแกน ระบบเลเซอร์ ภายในเวลาที่รวดเร็ว เพื่อนำ Point เอส ที แอล Polygon เส้น Spline จากโครงงานจริงไปขึ้น ต้นแบบไฟล์ สาม ดี จาก Drawing สองมิติ และ Print ทรี ดี ชิ้นส่วน เอ บี เอส พี แอล เอ การประยุกต์ใช้เครื่อง ทรี ดี Scanner กับงานแอปพลิเคชันที่เป็นลักษณะของการ Verify สามารถเปรียบเทียบ ทรี ดี แคด ที่ได้จากการสแกนงาน master ต้นแบบกับงาน sample เพื่อหาจุด เอ็น จี บกพร่อง อาทิ จุดโก่งงอ หนา บาง Error จากต้นแบบไป และทำตาราง report มาตรฐาน ขอขอบคุณลูกค้าที่เอื้อเฟื้อสถานที่ศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม